มันจัดเสียง เดี๋ยวมาเบี้ยผมไปซื้อถึงไหนเอาเพื่อน
นะ
กูว่า100 เดียวกูว่าแข่งวิ่งไม่ทันหรอก
ใช่ใช่
มวนจัดเลยหายตึงประตูเต้น
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้โห เทศกาลนอนเลย
เหี้ยก็คือหมอลำดังขนาดนี้กู stream ไม่ได้เลย
มา กูอยากไปนอนแข่งขันบอกว่า แข่งขันกันนอน
ยังกันแล้ววะ
แข่งขันกันนอนแข่งขันกัน
กูน่าจะที่หนึ่ง เหี้ย
เทศกาลแข่งขันที่สบายสุดเยอะแบบ
ใช่ การแข่งขันที่สบายที่สุดแล้วไอ้เออ เออ
เฮ้ยครับ
โอ้ยเหี้ย ช่วยกู stream ไม่ได้หรอกอย่างเงี้ยตี
ทนมานานกับสิว
โอ้โห เหี้ยหมอลำดังจัด อะ กูอยากกินปลาหมึกย่างอะตอนนั้น เอาให้ใครนะ เอาอะไรให้ใครนะ โอ้ย บอกแม่กูเอาให้เลย โอ้ยหมอลำตึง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 อยู่ดีเหี้ย กูไม่น่าจะ stream ได้หรอกไอ้เหี้ยอย่างเงี้ยไป หมอลำแม่งตึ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 งอยู่เนี่ย ขอตัวหนึงสิตัวอะไรครับ ตัวอะไรครับมันเอาตัวอะไรก่อนมันเอาตัวละครอะไรกันได้ด้วยเหรอผมเพิ่งเล่นแต่เด็กเกมเนี่ย <coughs> ตอนเสียงแตกอะฮะ เสียงแตกเหรอ ไปหนึ่งนะ ฮัลโหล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 ได้ยินไหม ฮัลโหลครับได้ยินเสียงเป็นแบบปกติอะครับฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ทุกคนได้ยินเสียงแบบเป็นปกติอะครับ ไม่ทุกคนตอนนี้คือหมอรำผมแบบโคตรดังเลย เออ <laughs> คือตอนเนี้ยคือหมอรำผมก็ดังผมคิดว่าผมไม่น่าจะ เออไอ้จนประตูผมสั่นอ่ะ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะสวัสดีทุกคนนะ อะไรอะอะไรคุณยายที่พิมพ์อะไรมาหรืออ่านไม่ทัน แป๊บนึงนะเดี๋ยวสวัสดีทุกคนครับเสียงผมมันเป็นอะไรอะ เดี๋ยวผมมันเกิดอะไรขึ้นนะ แล้วผมน่าจะไปปรับใหม่อะไรอย่าง เสียงมันเลยแปลก สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ คือโอ้โหเออเกมปิงนี่เครียดมาก เกมปิงนี่เครียดมากโลโลโล โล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 ครับโล test โล test โลครับโล test โล test ครับโล test ครับ โลได้ยินไหม คือผม ที่อยู่ไม่น่าจะไลฟ์ต่ออะ ผมไม่น่าจะไลฟ์ได้ว่ะทุกคน นะครับ อ๋อผมไปว่าเราอยู่ข้างนอกติครับผม เดี๋ยว โอ้ย โอ้ย เนี่ยก็จะคุยนี่เสียงแบบเดียวกับพูดในงานวัดอะอ๋อ ไม่ดังๆเอ็กโคเหรอ อะไรนะผมน่าจะต้องลง stream อะเพราะเสียงหมอลำดังมากเลย แป๊บนึงนะผมแป๊บนึงนะ เออเดี๋ยวถ้างั้นผมว่าผมลงไลฟ์ดีกว่าว่ะก็ เสียงหมอลำดังมากเดี๋ยวผมลดเสียงไมค์นะไมค์อาจจะดังไป ฮัลโหลครับฮัลโหลฮัลโหลทุกคน ฮัลโหลครับทุกคนได้ยินไหม ฮัลโหลครับทุกคนสวัสดีทุกคนครับผม ฮัลโหลทุกคนครับผมฮัลโหลทุกคนครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวผมลงไลฟ์แล้วผมลงไลฟ์ด้วยว่ะคือ ด้วยความที่ตอนนี้คือ หมอลำนะเสียงหมอลำคือดังมากมันเดี๋ยวมันจะกระทบกับไลฟ์ผมเลยนะ
แต่เสร็จ
พี่
ไม่ดีไม่อยาก
อืม
พี่
ครับ
ส่งร้านออกแบบโลโก้มาในรหัสรองให้ผมหน่อย
อ๋อได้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 ครับได้
เป็นที่
ได้ได้ เดี๋ยวงั้นผมลงไลฟ์ก็แล้วกันไม่ได้หมอลำแม่งดังมาก